สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเฉลยข้อสอบ o-net ชุดที่ 11 ข้อที่ 16 ปี 50 และข้อที่ 38 ปี 51 กันนะคะ จากโจทย์เขาให้จำนวนหน่วยกิตและก็เกรดมาแล้วนะคะ เราจะแทนค่าลงไปเลยค่ะ เราจะเริ่มจากสูตร สูตรก็คือ x bar เท่ากับ sigma wi xi ส่วน sigma wi นะคะ ต่อมาเราจะแทนค่าจากตารางลงไปเลยนะคะ ก็คือ x bar เท่ากับวงเล็บ 1 คูณ 2.5 บวกด้วยวงเล็บ 1.5 คูณ 3 บวกด้วยวงเล็บ 1 คูณ 3.5 บวกด้วย 1.5 คูณ 2 นะคะ ทั้งหมดนี้จะส่วนด้วย 1 บวก 1.5 บวก 1 บวก 1.5 นะคะ ต่อมาเราจะเอาในวงเล็บคูณกันก่อนนะคะ ก็เริ่มจาก x bar เท่ากับ 2.5 บวก 4.5 บวก 3.5 บวก 3 ก็ส่วนด้วย 1 บวก 1.5 บวก 1 บวก 1.5 ต่อมานะคะ แล้วก็จะนำจำนวนทั้งหมดมารวมกัน ก็จะได้เท่ากับ 7 บวก 6.5 ส่วนด้วย 3 บวก 2 x bar เท่ากับ 13.5 ส่วน 5 x bar เท่ากับ 2.70 เราก็จะตอบสรุปเลยนะคะ สรุป ans x bar เท่ากับ 2.70 คำตอบก็คือข้อ 3 นะคะ ซึ่งมีค่า 2.70 ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเฉลยข้อที่ 38 ปี 51 กันนะคะ วิธีทำ โจทย์เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ ก็คือกำหนดให้ n ก่อนเท่ากับ 370 9 x bar ก่อน เท่ากับ 22 n หลัง เท่ากับ 379 ลบ 4 บวก 5 จะได้เท่ากับ 380 นะคะ แล้วเรายังไม่ทราบค่า x bar หลัง ดังนั้นเราจะมาหาค่า x bar หลังกันนะคะ สเต็ปที่ 1 นะคะ แทนสูตรลงไปค่ะ สูตรก็คือ x bar ก่อน เท่ากับซิกมา xi ก่อน ส่วนด้วย n ก่อนนะคะ 22 เราจะแทนค่า x bar ก่อนเป็น 22 นะคะ เท่ากับซิกมา xi ก่อน ส่วนด้วย n ก่อนก็คือ 379 นะคะ ต่อมาเราจะย้าย 379 ขึ้นมาคูณกับ 22 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 22 คูณ 379 เท่ากับซิกมา xi ก่อน เมื่อคูณกันแล้วเราก็จะได้ค่าประมาณ 8,338 เท่ากับซิกมา xi ก่อน ต่อมาเราจะมาทำสเต็ปที่ 2 กันนะคะ ก็จะได้สเต็ปที่ 2 แทนสูตรลงไปก็คือ x bar หลัง เท่ากับซิกมา xi หลัง ส่วนด้วย n หลังนะคะ แทนค่าลงไปก็จะได้ x bar หลัง เท่ากับ 8,338 ลบ 24 ลบ 25 ลบ 27 บวกด้วย 17 คูณ 5 นะคะ ทั้งหมดจะส่วนด้วย 380 ก็จะได้เท่ากับ 8,347 ส่วนด้วย 380 เมื่อเราหาค่าออกมาแล้วจะได้เท่ากับ 21.9 ดังนั้นเราจะมาสรุปตอบก็คือ x bar หลัง เท่ากับ 21.9 ดังนั้นตอบข้อนี้จึงตอบข้อ 4 นะคะ